สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง วันนี้พวกเราจะมาขุดคุยเรื่องราวของวงการกีฬาเกาหลีใต้กัน ช่วงฤดูร้อนของปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี้เอง วงการกีฬาเกาหลีใต้มีข่าวอื้อฉาวอยู่บ่อยครั้ง ทั้งเรื่องการคุกคามทางเพศ การทำร้ายร่างกาย การกลั่นแกล้ง หรือโค้ชหักเงินรางวัลของนักกีฬาเป็นต้น กลายเป็นเรื่องที่ผู้คนส่วนใหญ่ในสังคมเกาหลีให้ความสนใจ ประธานาธิบดีเกาหลีใต้มุนแจอินเอง ก็ได้ออกมาแสดงจุดยืน กระตุ้นให้วงการกีฬาทำการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงขั้นพื้นฐาน เปลี่ยนแปลงทิศทางในการฝึกซ้อมนักกีฬาด้านผลงานการแข่งขัน และมาตรการที่ออกมาเป็นชุดนั้น เริ่มต้นมาจากเหตุการณ์ที่เป็นโศกนาฏกรรมเหตุการณ์หนึ่ง ในรายละเอียดจะกล่าวในลำดับต่อไป เรามาทำความรู้จักกับเหตุการณ์การกลั่นแกล้งในวงการกีฬาเกาหลีใต้กันนะคะในประเภทการแข่งขันกีฬามากมาย มีกีฬาประเภทหนึ่งที่เรียกว่าไตรกีฬา ถูกบรรจุอยู่ในรายการการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ซิดนีย์ในปี สองพัน เป็นครั้งแรกที่จัดการแข่งขันในกีฬาประเภทนี้ เมื่อมีความเกี่ยวข้องกับการชิงเหรียญทองของรายการกีฬาโอลิมปิกนานาประเทศ จึงให้ความสำคัญโดยปริยาย ตามมาตรฐานของโอลิมปิกนักไตรกีฬาต้องว่ายน้ำ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรติดต่อกัน และปั่นจักรยาน สี่สิบ กิโลเมตร จากนั้นก็วิ่งอีก สิบ กิโลเมตรเพื่อเข้าสู่เส้นชัย ฉะนั้นแล้วจะเห็นได้ว่านักกีฬามืออาชีพที่ร่วมแข่งในกีฬาประเภทนี้ ต่างต้องมีสมรรถภาพทางร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็งมุ่งมั่น ในบรรดานักกีฬาเหล่านี้ของเกาหลีใต้ มีนักกีฬาหญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าชเวซุกฮยอน เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด มีพรสวรรค์ด้านการว่ายน้ำที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่เด็ก ในปี สองพันสิบห้า ตอนเธออายุ สิบเจ็ด ปี ได้เข้าร่วมในทีมตัวแทนนักไตรกีฬาของเมืองเคียงจู ในฐานะนักเรียนชั้นมัธยมปลาย และกลายเป็นนักกีฬาอาชีพ เคยชนะในการแข่งขันระดับประเทศของเกาหลี ได้เหรียญทองแดง และได้คะแนนเป็นลำดับที่สี่ เนื่องจากอายุยังน้อยมาก ดังนั้นเธอจึงถูกมองว่าเป็นนักไตรกีฬาอนาคตไกลมากที่สุดคนหนึ่ง ชเวซุกฮยอน เป็นคนที่มีฝีมือยอดเยี่ยม และเป็นหญิงสาวที่แกร่งกล้า แต่โชคไม่ดีเอาเสียเลย ชีวิตของเธอจบลงด้วยวัยเพียง ยี่สิบสอง ปี ช่วงฤดูร้อนของปี สองพันยี่สิบ เธอเลือกที่จะจบชีวิตตัวเองในเช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ชเวซุกฮยอน ส่งข้อความไปหาพ่อแม่และเพื่อนของตัวเอง ฝากให้เพื่อนดูแลสุนัขตัวโปรดของเธอเป็นอย่างดี และส่งข้อความไปหาแม่สองครั้ง ข้อความสุดท้ายบอกว่าช่วยหนูเปิดโปงความชั่วของคนเหล่านั้น หลังจากนั้นโทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้ แม่ส่งข้อความกลับไปถามเธอ แต่กลับไม่เคยมีข้อความใดๆส่งกลับมาอีกเลย ช่วงเที่ยงของวันนั้นเธอถูกพบว่าเสียชีวิตในหอพักโดยการจบชีวิตตัวเอง หลังจากที่ชเวซุกฮยอนจากไปแล้ว ครอบครัวของเธอได้เปิดเผยสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง และข้อความที่บันทึกเสียงไว้ต่อสาธารณะ ในนั้นบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นกับชเวซุกฮยอนในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา อันที่จริงหลังจากที่เธอเข้าร่วมทีมของเมืองเคียงจู เนื่องด้วยเธอเป็นนักเรียนชั้นมัธยมปลาย จึงถูกจัดให้ฝึกกับทีมผู้ใหญ่ นับจากนั้นฝันร้ายจึงได้เริ่มต้นขึ้นเมื่ออยู่ในทีมได้ถูกละเมิดและการกลั่นแกล้งเป็นเวลายาวนาน จากการเปิดเผยรายชื่อผู้ที่ทำร้ายเธอได้แก่ คิมกิวบอง โค้ชของทีม อันจูฮยอน แพทย์ประจำทีม และนักกีฬารุ่นพี่ จางยุนจอง และคิมโดฮวาน พวกเขาทั้งหมดลงไม้ลงมือกับเชซุกฮยอน ในการแข่งขันกีฬาที่ญี่ปุ่นในปี สองพันสิบเจ็ด เธอไปซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อเครื่องดื่มเพราะรู้สึกหิวเธอถูกโค้ชจับได้ที่นั่น เขาทุบตีเธอที่ซูเปอร์มาร์เก็ตต่อหน้าทุกคน และมีอยู่ครั้งหนึ่ง เธอกับเพื่อนร่วมทีมกินอาหารที่มีแคลอรี่สูง ผลก็คือโค้ชและแพทย์ประจำทีม บังคับให้กินขนมปัง สองแสน วอน กินจนอาเจียนไปหลายครั้ง แล้วก็บังคับให้กินต่อ ให้กินตั้งแต่กลางคืนจนถึงรุ่งเช้าอีกวัน สุดท้ายก็พูดอีกว่าพวกเธอกินเยอะเกินไปแล้ว เพื่อควบคุมน้ำหนัก หลังจากนี้ต้องอดข้าวสามวันเพื่อนร่วมชั้นที่โรงเรียนกีฬากิวงบกของชเวซุกฮยอนบอกว่าเธอจะร้องไห้ทุกครั้งที่กลับมาจากการฝึก ถึงแม้ว่าโค้ชจะพร่ำบอกเสมอว่าตีเธอเพื่อผลประโยชน์ของเธอเอง เพื่อจะให้เธอดีขึ้น แต่ดูเหมือนว่าทำไปเพราะเกลียดเธอ หรือเห็นเธอแล้วไม่สบอารมณ์ จึงตั้งใจทรมานเธอมากกว่าที่ผ่านมาชเวซุกฮยอนต้องกินยานอนหลับจึงจะทำให้เธอหลับได้ ในช่วงหลังเป็นเพราะเกิดความกดดันในใจจนเกินการควบคุม จึงจำเป็นต้องกินยากล่อมประสาท ชเวซุกฮยอนขอออกจากทีมชั่วคราว เพื่อไปปรับสภาพจิตใจเป็นเวลาหนึ่งปี ในช่วงนั้นก็เข้ารับการปรึกษาจากแพทย์ ในเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า เธอกลับเข้ามาในทีมตัวแทนนักไตรกีฬาของเมืองเคียงจูอีกครั้งในบันทึกก็ได้เขียนเนื้อหาในเชิงบวก เต็มไปด้วยความรักในชีวิต เต็มไปด้วยความหลงใหลในกีฬา ให้กำลังใจตัวเอง ในการเผชิญความยากลำบากอยู่เสมอ แต่สิ่งเหล่านี้ก็เปลี่ยนแปลงความจริงไม่ได้ ตั้งแต่เข้าเดือนที่สอง สิ่งที่บันทึกก็เริ่มมีแต่ความหดหู่ บอกว่าแต่ละวันชีวิตของเธอเหมือนกับสุนัขที่ถูกตีแต่ทว่าในตอนนี้เอง ชเวซุกฮยอนก็ได้เริ่มรวบรวมหลักฐานที่เธอได้เผชิญกับการละเมิดที่เกิดขึ้น เธอใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกเสียง เสียงบันทึกต่อไปนี้ได้ถูกบันทึกขึ้นในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเก้า ทั้งทีมต้องเผชิญกับความป่าเถื่อนของอันจูฮยอนตอนที่อยู่นิวซีแลนด์ สาเหตุเป็นเพราะว่าชเวซุกฮยอนกินลูกพีชไปหนึ่งลูก เป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของโค้ชเรื่องการควบคุมน้ำหนัก
세 번 질문해. 야.
네.
왜 거짓말해?
죄송합니다.
어? 죄송해. 죄송해. 죄송한 걸로 끝나면 안 되는데.
다시 거짓말 안 하겠습니다.
어. 너 일로 와. 일로 와. 일로 와. 야, 이 야. 내일부터 니 뭐 쿵한 표정 보인다 하면 니는 가만 안 둔다. 알았어. 너는 나한테 두 번 맞았지. 왜 맞아야 돼? 뭐가 문제야? 나가. 나가!
อันจูฮยอนตบหน้าเธอฉาดใหญ่ ถูกต่อยและเตะมากกว่า ยี่สิบ ครั้ง เรื่องที่เป็นต้นเหตุทำให้เธอถูกทุบตี ยังมีอีกมากมาย ฝึกซ้อมมีปัญหาก็ถูกทุบตี แสดงสีหน้าไม่ดีก็ถูกทุบตี กินของไม่ระวังก็ถูกทุบตี ไม่ควบคุมน้ำหนักก็ถูกทุบตี แต่หลังจากทุกครั้งที่ถูกทุบตี โค้ชและแพทย์ประจำทีมก็จะช่วยกันพูดเสมอว่า เธอคิดดูนะ พวกเราจะไม่ตีเธอก็ได้ แต่ที่พวกเราทำไปทั้งหมดก็เพื่อช่วยเธอ เพื่อให้เธอเป็นนักกีฬาที่เก่งขึ้น ชเวซุกฮยอนมีการขัดขืนและต่อสู้ในระหว่างการฝึกซ้อมมาโดยตลอด นอกจากโค้ชและแพทย์ประจำทีมแล้ว คนอื่นๆในทีมก็เริ่มมีท่าทีแปลกไป นักกีฬารุ่นพี่จางยุนจอง เป็นผู้เล่นระดับเหรียญทองของทีม และยังเป็นแชมป์ระดับประเทศ เธอแสดงท่าทีหยิ่งต่อชเวซุกฮยอนมาก ในตอนแรกเริ่มจากพูดจารุนแรง และพูดให้อับอายต่อหน้าผู้คนจำนวนมากเธอบอกว่าที่ชเวซุกฮยอนฝึกหนักก็เพื่อเอาอกเอาใจโค้ช มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ไม่แน่ว่าอาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับโค้ชก็เป็นได้ หลังจากนั้นก็สร้างข่าวปลอมเพื่อใส่ร้ายเธอ บอกว่าการที่ชเวซุกฮยอนอายุยังน้อย และมีผลงานที่ดีนั้น เป็นเพราะเธอเป็นสตรีข้ามเพศข่าวลือที่เป็นเท็จแพร่ออกไปอย่างกว้างขวาง ทำให้สมาชิกในทีมหลายคน ทิ้งให้ชเวซุกฮยอนอยู่อย่างโดดเดี่ยว ท้ายที่สุดก็กลายเป็นการทำร้ายทางร่างกาย ในขณะฝึกซ้อม ชเวซุกฮยอนมักจะถูกจางยุนจองผลักและตบหัว และยังมีนักกีฬารุ่นพี่อีกคนหนึ่ง คือคิมโดฮวาน มีอยู่ครั้งหนึ่ง ชเวซุกฮยอนแค่ยืนขวางอยู่ข้างหน้าเธอเท่านั้น ก็ถึงขั้นทุบตีเธอเลยทีเดียวเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเก้า ในบันทึกของชเวซุกฮยอนได้เขียนเอาไว้แบบนี้ ฉันอยากให้ตัวเองจากโลกนี้ไปซะ ให้ถูกรถชนเสียชีวิตบนถนน หรือไม่ก็นอนหลับไป แล้วถูกโจรจบชีวิตก็ได้ ชเวซุกฮยอนที่อดทนจนถึงที่สุดแล้ว ด้วยการสนับสนุนของพ่อแม่ ปลายปี สองพันสิบเก้า ก็ได้ออกจากทีมของเมืองเคียงจูไปเข้าทีมใหม่ เธอเคยพูดถึงการกลั่นแกล้งของรุ่นพี่จางยุนจอง และคนอื่นๆในทีมที่ปล่อยให้เธอโดดเดี่ยว เป็นหนึ่งในสาเหตุโดยตรงที่ทำให้เธอเลือกออกจากทีม ในช่วงต้นปี สอง พันยี่สิบ ชเวซุกฮยอนที่อายุ ยี่สิบสอง ปีได้เริ่มขอความช่วยเหลือทางกฎหมายเพื่อช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องเลวร้ายที่เธอประสบพบเจอมาก่อนอื่นเธอเข้าแจ้งความกับตำรวจเมืองยองจูก่อนในเดือนกุมภาพันธ์ได้ยื่นร้องเรียนต่อศูนย์สิทธินักกีฬาเกาหลีใต้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติและสหพันธ์ไตรกีฬาเกาหลีใต้บุคคลที่เธอดำเนินการยื่นเรื่องร้องเรียนคือทั้งสี่คนที่ได้กล่าวมาข้างต้นได้แก่โค้ชแพทย์ประจำทีมและนักกีฬารุ่นพี่สองคนแต่หลังจากที่ยื่นเรื่องร้องเรียนก็ได้รับเพียงคำปลอบใจจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเท่านั้นแต่กลับไม่มีการดำเนินการใดๆอย่างจริงจังดังนั้นในเดือนเมษายนเธอจึงได้ยื่นเรื่องร้องเรียนอีกครั้ง ทางตำรวจแจ้งว่าได้ส่งมอบคดีให้กับอัยการแล้วแนะนำให้เธอรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีหน่วยงานด้านสิทธิมนุษยชนก็ไม่มีความคืบหน้าเนื่องจากอยู่ในระหว่างการสอบสวนโค้ชกดดันผู้เล่นคนอื่นๆในทีมดังนั้นสุดท้ายสิ่งที่ชเวซุกฮยอนได้รับแจ้งก็คือไม่มีพฤติกรรมการกลั่นแกล้งในทีมแต่อย่างใดผู้เล่นหลายคนได้ส่งหลักฐานเพื่อพิสูจน์ว่าในทีมไม่เคยมีเหตุการณ์แบบที่คุณกล่าวหาถ้าคุณยังอยากยื่นฟ้องต่อก็ให้หาหลักฐานที่เป็นประโยชน์มากกว่านี้นับตั้งแต่เข้าแจ้งความครั้งแรกตลอดเวลาห้าเดือนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้กระตือรือร้นที่จะดำเนินการอะไรเลยแล้วก็ไม่เคยได้รับคำตอบที่ชัดเจนสักครั้งทั้งๆที่รู้ว่าเธอต้องเจอกับสิ่งเลวร้ายต่างๆนานาเธอต้องรวบรวมความกล้าอย่างมากในการเปิดโปงพฤติกรรมเหล่านี้แต่กลับถูกบอกว่าไม่มีเรื่องแบบนี้สักหน่อยในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ชเวซุกฮยอนยังได้โทรศัพท์คุยกับเจ้าหน้าที่สอบสวนของศูนย์กีฬาเกาหลีใต้ยังคงได้รับคำตอบว่ายังไม่ได้มีการจัดการอะไรเช้าวันรุ่งขึ้นชเวซุกฮยอนจบชีวิตตัวเองในหอพักที่ปูซานความปรารถนาสุดท้ายของชเวซุกฮยอนคือการเปิดโปงความรุนแรงของคนเหล่านั้นดังนั้นญาติและเพื่อนของเธอจึงไม่ยอมแพ้ได้ทำการเปิดเผยเรื่องนี้ต่อสาธารณะและได้ยื่นคำร้องต่อ Blue House ซึ่งก็ได้รับความสนใจและการสนับสนุนจากสื่อมวลชนและประชาชนในทันทีในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ ประธานาธิบดีเกาหลีใต้มุนแจอินซึ่งเคยดำรงตำแหน่งทนายความด้านสิทธิมนุษยชนได้กล่าวถึงเรื่องที่น่าเศร้านี้ในการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำสัปดาห์ซึ่งจัดขึ้นที่ Blue House เหตุการณ์เลวร้ายเช่นนี้ไม่ควรเกิดขึ้นอีกจำเป็นต้องมีการสอบสวนอย่างละเอียดเพื่อลงโทษผู้ที่เกี่ยวข้องและแสดงความรับผิดชอบในวันที่ หก กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ สหพันธ์ไตรกีฬาเกาหลีใต้ได้เปิดประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็น คิมกิวบอง และนักกีฬาจางยุนจอง คิมโดฮวาน ก็มาร่วมในการประชุมด้วย คนเหล่านี้มีท่าทีที่ชัดเจนมาก พวกเขาปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด โค้ชคิมกิวบองบอกว่า ผมไม่เคยลงไม้ลงมือกับชเวซุกฮยอนมากที่สุดก็คือตีเธอด้วยรองเท้าด้วยแรงที่เบามากๆผมเคยเห็นนักกีฬารุ่นพี่หลายคนปะทะกับเธอและทุบตีเธอท้ายที่สุดในฐานะโค้ชก็ตักเตือนให้ทุกคนคืนดีกันส่วนนักกีฬารุ่นพี่อีกสองคนก็แก้ต่างให้ตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะเพื่อนร่วมทีมก็ต่างรู้สึกเสียใจกับการจากไปของเธอแต่ไม่มีการกลั่นแกล้งหรือทำร้ายร่างกายแต่อย่างใดจางยุนจองยังพูดว่าพวกคุณถูกหลอกแล้วตัวฉันเองก็เป็นฝ่ายที่ถูกกระทำแพทย์ประจำทีมอันจูฮยอนทำร้ายและคุกคามทางเพศเธอหลายครั้งการฝึกซ้อมที่นิวซีแลนด์ในปี สองพันสิบเก้า เนื่องจากมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นแพทย์ประจำทีมเรียกเธอไปที่ห้องของเขาตบหน้าเธอแล้วจูบอีกทีเนื่องจากฉันรู้สึกกลัวจึงไม่กล้าเปิดโปงแต่แพทย์ประจำทีมอันจูฮยอนไม่ยอมรับโทรศัพท์สักสายไม่เข้าร่วมหรือให้ความร่วมมือในการสืบสวนใดๆเลยบอกว่าตัวเองมีอาการซึมเศร้าอย่างรุนแรงเป็นที่แน่ชัดว่านี่คือการหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบภายหลังได้มีการสืบสวนพบความจริงว่าเขาไม่ได้จบการศึกษาด้านการแพทย์ไม่มีคุณสมบัติทางการแพทย์และประสบการณ์ทางกายภาพบำบัดเป็นแค่พนักงานทำงานทั่วไปแผนกหลังบ้านในโรงพยาบาลเขาอ้างว่าตัวเองจบการแพทย์มาจากสหรัฐอเมริกาแต่ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นเรื่องโกหกแล้วคนแบบนี้ทำไมถึงมาเป็นแพทย์ประจำทีมกีฬาได้ล่ะ ความจริงก็คือเขาและโค้ชคิมกิวบองเป็นคนที่รู้จักกันมานานแล้วแพทย์ประจำทีมเป็นรุ่นพี่ของเขาได้รับการแนะนำโดยแม่ของจางยุนจองที่เป็นแชมป์เพราะไม่มีทักษะในการรักษาเลยดังนั้นงานในแต่ละวันของเขาก็คือยืดกล้ามเนื้อยืดเส้นและนวดให้กับผู้เล่นและใช้ข้ออ้างในการทำงานคุกคามทางเพศนักกีฬายังใช้ข้ออ้างเรื่องเงินรักษามาเรียกเก็บเงินค่ารักษาจากนักกีฬาทุกคนอยู่บ่อยครั้งแต่ละครั้งเรียกเงิน หกแสน ถึง หนึ่งจุดสาม ล้านวอนและชเวซุกฮยอนจ่ายเงินให้แพทย์ประจำทีมประมาณ สิบห้า ล้านวอนในระหว่างที่อยู่ในทีมคนในวงการกีฬาและเจ้าพนักงานกฎหมายที่เกี่ยวข้องกล่าวว่าเงินจำนวนนี้ถือเป็นการแบล็กเมล์ชัดๆขณะที่หลายคนยังปฏิเสธที่จะยอมรับข้อกล่าวหานี้วันที่สองของการฟังคำพิจารณาคดีอดีตเพื่อนร่วมทีมสองคนของชเวซุกฮยอนลุกขึ้นมาจัดงานแถลงข่าวกล่าวว่าเพราะก่อนหน้านี้กลัวได้รับการตอบโต้จากในทีมดังนั้นจึงไม่มีจุดยืนที่ชัดเจนแต่ในความจริงแล้วสิ่งที่พวกเธอเผชิญอยู่ก็เหมือนกับที่ชเวซุกฮยอนได้เจอเมื่อเห็นว่าชเวซุกฮยอนเสียชีวิตเพราะเหตุนี้จึงรู้สึกเศร้าใจมากดังนั้นจึงตัดสินใจเปิดโปงความจริงทีมไตรกีฬาเคียงจูอาจกล่าวได้ว่า เป็นทีมที่นำโดยโค้ชคิมกิวบองและนักกีฬาดาวรุ่งจางยุนจอง ปกครองกันเป็นอาณาจักรในการฝึกซ้อมประจำวัน การด่าสาดเสียเทเสียเป็นเรื่องปกติมาก พวกเขาถูกเฆี่ยนตีสิบวันต่อเดือน เนื่องจากนักกีฬาส่วนใหญ่เข้าสู่ทีมตอนยังไม่บรรลุนิติภาวะ ยังไม่ค่อยรู้เรื่องสังคมภายนอกมากนัก แม้จะได้รับแรงกดดันและความรุนแรงจากโค้ชและนักกีฬารุ่นพี่ แต่พวกเขาคิดว่าในฐานะนักกีฬานอกจากจะทนความรุนแรงทางร่างกายแล้ว ยังมีข้อจำกัดทางด้านเศรษฐกิจอีก เพราะทีมนักกีฬาทุกแห่งล้วนมีแหล่งรายได้ ยกตัวอย่างเช่น เงินจากการชนะการแข่งขัน หรือเงินอุดหนุนช่วยเหลือนักกีฬาก่อนปี สองพันสิบเจ็ด เงินเหล่านี้จะถูกโอนเข้าบัญชีของนักกีฬาโดยตรง นับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นมา ทีมไตรกีฬาของเมืองเคียงจูได้ยื่นเรื่องกับทางรัฐบาล นำเงินจำนวนนี้โอนเข้าบัญชีโค้ช แล้วให้โค้ชโอนต่ออีกที ความจริงคือ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นมา เงินก้อนนี้ส่วนใหญ่ถูกยักยอกโดยคิมกิวบอง และจางยุนจองกับโค้ชมักจะใช้ข้ออ้างเรื่องค่าตั๋วเครื่องบินและค่ารักษาการบำบัดทางจิต ทำการรีดไถเงินอย่างผิดกฎหมายกับสมาชิกในทีมมาโดยตลอด หลังจากการพิจารณาคดีในรอบนี้ นักกีฬารุ่นพี่คิมโดฮวานที่ขึ้นให้การ ในไม่ช้าก็ยอมรับว่าได้ทุบตีชเวซุกฮยอน และเคยเห็นโค้ช แพทย์ประจำทีม และจางยุนจอง ทำร้ายชเวซุกฮยอนหลายครั้ง แสดงความเต็มใจที่จะร่วมมือกับการสอบสวนในครั้งนี้ ในวันที่ เก้า กรกฎาคม เธอยืนอยู่หน้ากล่องเก็บกระดูกขี้เถ้าของชเวซุกฮยอน ถูกคนถ่ายภาพและโพสต์ลงในอินเทอร์เน็ตวันที่ สิบ กรกฎาคม ตำรวจเกาหลีใต้ จับกุมนายอันจูฮยอน อายุ สี่สิบห้า ปี แพทย์ประจำทีม สมาคมกีฬาได้ฟ้องเขาในข้อหาทำร้ายร่างกาย ฉ้อโกง และกระทำอนาจาร ในที่สุด หลังจากการสอบสวนเป็นเวลานาน สมาคมกีฬาเกาหลีใต้ ได้ตัดสินลงโทษเหตุการณ์นี้ ให้โค้ชคิมกิวบอง และจางยุนจอง ถูกปลดจากทีมอย่างถาวร ไม่มีส่วนร่วมในงานที่เกี่ยวข้องอีกต่อไปคิมโดฮวานถูกพักงานเป็นเวลา สิบ ปี และแพทย์ประจำทีม อันจูฮยอน ไม่เคยให้การรับสารภาพใดๆ เนื่องจากเป็นคดีที่เกี่ยวพันกัน และมีความผิดหลายกระทง ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของศาล ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีการตัดสินในชั้นฎีกา ทางเราเองก็ยังคงติดตามเรื่องนี้ต่อไป เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้ผู้คนไม่พอใจนอกจากเป็นเรื่องของการกลั่นแกล้งแล้ว ยังมีเรื่องที่เชซุกยอนนำเรื่องฟ้องต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำไมถึงไม่เคยได้รับความสนใจมาเป็นเวลานาน แต่หลังจากที่ประธานาธิบดีออกมาพูด ระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือน ก็ตรวจสอบภาพรวมได้ทั้งหมด นอกจากนี้วันที่ สี่ มกราคม ปี สองพันยี่สิบ อดีตนักกีฬายูโด ซินเยยอง ถูกกล่าวหาว่าระหว่างที่เป็นโค้ชของโรงเรียนมัธยม ในช่วงเวลา สี่ ปี เขาล่วงละเมิดทางเพศประมาณ ยี่สิบ ครั้ง เดือนกันยายนปี สองพัน พันสิบเก้า โค้ชของทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ถูกกล่าวหาว่าในช่วงฝึกซ้อมระหว่างการแข่งขันชิงแชมป์โลกเกิดเมาแล้วลวนลามพนักงานหญิงจริงหรือไม่ว่าผู้ที่ถูกละเมิดล้วนเป็นนักกีฬาโนเนมไม่จริงเลยค่ะแม้ว่าคุณจะเก่งเป็นระดับแชมป์โลกก็ไม่มีทางหลบหนีพ้นชิมซุกฮีนักสเก็ตสาวดีกรีแชมป์โลกของเกาหลีใต้ปรากฏตัวต่อศาลเพื่อให้ปากคำเรื่องโค้ชทีมชาติโชแจบอมมีข้อกล่าวหาว่าในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสิบแปด ได้ทุบตีตัวเองและนักกีฬาคนอื่นอีกสามคนที่เลวร้ายไปกว่านั้นก็คือตั้งแต่เขาอายุ สิบเจ็ด ก็โดนคุกคามทางเพศหลายครั้งในที่สุดโชแจบอมถูกตัดสินจำคุก สิบ เดือนในการพิจารณาคดีครั้งที่หนึ่งได้รับโทษจำคุก สิบแปด เดือนในการพิจารณาคดีครั้งที่สองหลังจากเหตุการณ์เหล่านี้คณะกรรมการแห่งชาติของเกาหลีใต้สั่งให้มีการสำรวจนักกีฬาเด็กและเยาวชน ในโรงเรียนประถมและมัธยมจำนวน หกหมื่นสามพัน คนทั่วประเทศผลลัพธ์เป็นที่น่าตกใจมาก แปดพันสี่ร้อย กว่าคนเคยถูกทำร้ายร่างกาย สองพันสองร้อย กว่าคนเจอความรุนแรงทางเพศ มี หก คนถูกคุกคามทางเพศผู้กระทำผิดส่วนใหญ่เป็นโค้ชและนักกีฬารุ่นพี่ในบรรดาผู้ที่ประสบความรุนแรงทางเพศหลายคนเกิดความคิดอยากจบชีวิตตัวเองมีอีกหลายคนที่ไม่รู้จะทำอย่างไรจึงแกล้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมีหลายคนที่ได้แต่ตำหนิตัวเองคิดว่าตัวเองยังขยันไม่มากพอถึงได้โดนปฏิบัติด้วยความรุนแรงคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติของเกาหลีใต้ยังระบุว่าจากนี้ไปจะมีการสอบสวนที่เกี่ยวข้องกับนักกีฬานักเรียนอย่างสม่ำเสมอเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมในลักษณะเดียวกันนี้อีกวันนี้ขอจบเรื่องเล่าไว้เพียงเท่านี้นะคะยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายรอคุณอยู่โปรดติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะคะช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเราสวัสดีค่ะ